ของคณะกรรมการป่าไม้แห่งชาตินะครับ ที่ประชุมก็ได้มีการรับทราบ ความก้าวหน้าของร่างอนุบัญญัติในหลายๆพรบนะครับซึ่งก็ได้มีความคืบหน้า
ไปมากพอสมควรในขณะนี้นะครับมีหลายฉบับได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับอนุบัญญัติมีหลาย อีกหลายอนุบัญญัติที่ยังอยู่ในไพป์ไลน์อยู่นะครับอยู่ในขั้นตอนการ เรียกว่าร่างให้มีความสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็มีบางฉบับที่ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องตราซึ่งทางคณะกรรมการก็ได้รับทราบไป ประเด็นหลักๆในวันนี้ก็ได้มีการพูดถึงเห็นชอบการส่งออกนะครับประเด็นเรื่องการส่งออกไม้สักนะครับแต่ในขณะเดียวกันประเด็นเรื่องของการส่งออกไม้พยุงนะครับทางคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒินะครับและหน่วยราชการยังมีความเห็นที่หลากหลายกันอยู่นะครับในดังนั้นในประเด็นเรื่องการส่งออกไม้พยุงซึ่งถือว่าเป็นไม้มีค่าอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็ใช้เวลากว่าจะเติบโตและตัดได้นั้นเนี่ยอย่างน้อยต้องมีเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีกว่าจะตัดได้นะครับดังนั้นเมื่อยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายกันอยู่นะครับทางท่านประธานท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงทรัพย์นะครับนำไปหารือกับทุกๆฝ่ายให้ตกผลึกเสียก่อนแล้วค่อยนำกลับมาเสนอให้กับทางคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในประเด็นเรื่องของไม้สักนั้นนะครับทุกฝ่ายก็เห็นตรงกันก็สามารถดำเนินการต่อได้นะครับดังนั้นสาระสำคัญหลักๆในวันนี้ของเอ่อเรื่องของการส่งออกไม้นะครับของคณะกรรมการป่าไม้ก็จะมีหลักๆเพียงเท่านี้นะครับ
มีเรื่องของเอ่อช่วยเหลือเรื่องสถานการณ์โควิดอะไรบ้างไหมคะในส่วนของกระทรวงอะค่ะ
อ๋อเรื่องของป่าไม้ยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของโควิดในขณะนี้นะครับก็แต่ประเด็นนั้นคงหารือกันในคณะกรรมการอื่นต่อไปนะครับ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องโควิดนะ อะไรนะครับ ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ โอเคขอบคุณครับ ป่าไม้